مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في شوق له ألق. مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการวันละฮะดีษนะครับซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราก็ขึ้นในหัวข้อใหม่นะครับซึ่งเราได้เคยนำเสนอไปแล้วนะครับแล้วก็ได้เคยบอกแล้วว่า เรานำเสนอเป็นหัวข้อบางทีก็จะมีอายะห์อัลกุรอานเข้ามาเรียกว่าเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยนะครับไม่ได้พูดหะดีษอย่างเดียวนะครับเรามีอายะห์อัลกุรอานนะครับเรามีหะดีษนะครับที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆบางครั้งก็อาจจะเป็น2หะดีษบ้าง3หะดีษบ้างที่หะดีษอาจจะไม่ยาวแล้วมีความหมายใกล้เคียงกันเราก็นำมากล่าวบางทีอาจจะ3หะดีษอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พี่น้องหลายครับเรื่องของ มันมีคำหนึ่งที่เราได้ยินกันนะครับโดยเฉพาะในหมู่มุสลิมนะครับโดยเฉพาะพี่น้องทางใต้มีอยู่คำหนึ่งถ้าพูดเนี่ยก็จะเข้าใจเลยครับว่าบาเคน นะครับแม้กระทั่งพี่น้องภาคกลางหรือทั่วๆไปนี่ก็เข้าใจครับว่าบาเคน ภาษาอาหรับนี่บาคีลนะครับแต่ว่าภาษาพูดของเราชาวบ้านทั่วไปเรารู้จักกันบาเคนบาเคน บาเคนนี่ก็คือความตระหนี่ทีเหนียวความขี้เหนียวงกอะไรต่างๆที่จะเป็นภาษาที่เราจะบอกกันนะครับและมีอีกคำหนึ่งในภาษาอาหรับคืออัชชุฮ์ นะครับอัชชุฮ์นี่ก็อัตตานีทีเหนียวเหมือนกันแต่ว่ามีรายละเอียดที่นักวิชาการได้พูดเหมือนกันอินชาอัลลอฮ์เราคงจะได้นำเสนอในเรื่องของภาษาเพิ่มเติมตรงนี้กับท่านพี่น้องด้วย พี่น้องครับศาสนาของเราเนี่ยห้ามที่จะตะนี นะครับห้ามจะเป็นคนขี้เหนียว นะครับและเช่นเดียวกันในทางกลับกันเนี่ยส่งเสริมให้เรานั้นเป็นคนที่จ่ายออกไป บริจาคไป นะครับโดยเฉพาะในหนทางแห่งความดีในฟีซาบิลและในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช้จ่ายให้กับครอบครัวนะครับบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ในเรื่องการสร้างมัสยิดสร้างองค์กรที่ทำงานศาสนา นะครับให้กับคนยากคนจนเด็กกำพร้าแม่ม่ายนะครับคนขัดสนบางทีคนเดินทางนะทรัพย์สินอาจจะถูกลักถูกขโมยนะครับหรือว่าการเดินทางเสบียงอะไรต่างๆไม่พอเราช่วยสนับสนุน นะครับนี่คือสิ่งที่อิสลามได้บอกโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นฟัรดู นะครับเป็นฟัรดูที่ต้องจ่ายอย่างเช่นอะไรซะกาตอย่างเงี้ยจะต้องจ่าย นะครับอันนี้ก็ยิ่งจะมีถ้าไม่จ่ายเนี่ยนะจะเป็นอัซซะกาตอัซซะกาตุอัลมัฟรูดอตุนะครับซะกาตที่เป็นมัฟรูดอหมายถึงซะกาตที่อย่างเช่นครบนิศอบครบรอบปีต่างๆที่เรารู้จักกันนะครับฉะนั้นจากตรงเนี้ยสิ่งที่เป็นฟัรดูเป็นวาญิบเป็นความจำเป็นอันนี้จะต้องจ่ายไม่จ่ายเนี่ยก็มีโทษนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการไม่จ่ายซะกาตอันนี้ก็จะมีโทษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้คาดโทษได้บอกโทษเอาไว้ นะครับคนมีทรัพย์สินเงินทองไม่จ่าย นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันศาสนาของเรานี่ก็ส่งเสริมให้จ่าย ซอดะกออัศซอดะกออัลมุสตะฮับบะห์ส่งเสริมให้จ่ายให้ไปบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้น อิสลามจึงห้ามอะไรครับในเรื่องของการตระหนี่ถี่เหนียว ที่ภาษาของเราเนี่ยงกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งก็จะมันเป็นลักษณะที่ไม่ดีเนี่ยกอเบียห์ไม่ดี นะครับเป็นลักษณะที่ได้รับการตำหนิพี่น้องใครจะชมอะครับว่าเวลาคนนี้ขี้เหนียวเนี่ยตระหนี่ถี่เหนียว อย่าว่าแต่จ่ายนะอะไรครับอย่าว่าแต่จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์เลยกับครอบครัวเนี่ย กับภรรยากับลูกเนี่ยยังไม่อยากจะควัก นะครับไม่อยากจ่ายทั้งนี้มันจะต้องจ่ายเนี่ยแล้วก็มีต้องจ่ายไม่จ่าย เก็บอะไรต่างๆเซฟในธนาคารอะไรต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะที่ใครจะชมอะครับว่าคนคนนี้คนดีแต่คนที่ จะได้รับคำชม ที่คนเขาจะยกย่องคือคนที่บริจาค อันนี้หน้าที่ของเรากับอัลลอฮ์นะครับหมายถึงว่าเราเนี่ยบริจาคเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ได้รับการตอบแทน ส่วนใครบริจาคไม่เพื่อเอาสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการเอาหน้าด้วยการชื่อเสียงอันนี้เจตนาของเขาแต่เราจะบอกว่าอันนี้คือซีฟะห์ ที่เป็นมะห์มูดะห์นะลักษณะที่ได้รับการสรรเสริญคือคนที่จ่ายไปคนที่บริจาคโดยเฉพาะในหนทางแห่งความดีอย่างเงี้ย คนก็จะยกย่องนี่เขาจ่ายนี่เป็นลักษณะเป็นซีฟะห์ที่ดี นั้นศาสนาของเราจึงห้ามในเรื่องการตระหนี่ถี่เหนียว บอกไปแล้วภาษาของเราเนี่ยเรื่องงกนะครับงกเนี่ยอันนี้อาจจะดูดุหน่อยงกนี่ไม่งกนี่ไม่ยอมจ่ายโดยเฉพาะ กับความจำเป็นที่ต้องจ่ายเช่นครอบครัวอย่างเงี้ยกับภรรยากับลูกโดยเฉพาะอย่างที่บอกไปแล้วมีที่จะให้แต่ไม่ให้ตรงนี้นี่เป็นลักษณะที่ได้รับการตำหนิ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ากอลัลลอฮุตะอาลานะครับเดี๋ยวเราก็ดูอายะห์อัลกุรอาน ตามไปด้วยตรงนี้นะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะได้ หลังจากที่อายะห์กุรอานและก็หะดีษเนี่ยก็จะได้มาอธิบายเพิ่มเติมอีกทีนะครับ ดู ตรงนี้เลยนะครับกอลัลลอฮุตะอาลา วะอัมมามันบะคิลวัสตัฆนา วะกัซซะบะบิลฮุสนา ฟะซันยัสซิรุฮุลิลอุสรวะมายุกนีอันฮุมาลุฮุอิซาตะรัดดา ซูเราะห์อัลไลอายะห์ที่8ถึง11นะครับ8 9 10 11อัลลอฮ์บอกว่าวะอัมมามันบะคิลวัสตัฆนาและส่วนผู้ที่ตระหนี่และถือว่ามีพอเพียงแล้วหรือพอเพียงแล้ว วะกัซซะบะบิลฮุสนาและปฏิเสธสิ่งที่ดีงาม ฟะซันยัสซิรุฮุลิลอุสรอ เราก็จะให้เขาได้รับกับความลำบากอย่างง่ายดายวะมายุกนีอันฮุมาลุฮุอิซาตะรัดดาและทรัพย์สมบัติของเขาจะไม่อำนวยประโยชน์แก่เขาได้เมื่อเขาตกไปในเหวนรก ดูอีกอายะหนึ่งนะครับ วะกอละตะอาลาวะมัยยูกะชุฮะนัฟซิฮิฟะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน ซูเราะห์อัตตะกอบุนอายะที่16วะกอละตะอาลาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า นะครับซึ่งก็จะในอายะที่16ตรงนี้ในซูเราะห์อัตตะกอบุนอายะที่16นี่ก็จะ มีอายะหรือว่ามีสำนวนหรือที่อัลลอฮฺกล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นช่วงท้ายของอายะที่อัลลอฮฺบอกว่าวะมัยยูกะชุฮะนัฟซิฮิ และผู้ใดถูกปกป้องให้พ้นจากความตระหนี่แห่งจิตใจของเขา ฟะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนชนเหล่านั้นพวกเขาเป็นผู้ที่ได้ประสบกับความสำเร็จ นะครับ ดูอายะดูหะดีษบทหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายอายะห์และก็หะดีษตรงนี้ وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم رواه مسلم وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال และเล่าจากท่านจาบิรนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่า อิตตะกุซุลมะ ท่านทั้งหลายจงระวัง อัลซุลความซอเลมหรือว่าการอาธรรม ฟะอินนัลซุลมะซุลุมาตุนเยามัลกิยามะห์ เพราะอะไรครับเพราะว่าการอาธรรมนั้นนะการซอเลมซุลุมนั้นนะซุลุมาตุนเยามัลกิยามะห์ เพราะการอาธรรมนั้นคือความมืดมนในวันกิยามะห์ วัตตะกุชชุฮะ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกต่อไปว่าวัตตะกุชชุฮะ ท่านทั้งหลายจงระวังความตระหนี่ถี่เหนียว ฟะอินนะชุฮะอะฮละกะมันกานะกับละกุมเพราะความตระหนี่ถี่เหนียวนั้นได้ทำลายผู้คนในยุคก่อนพวกท่านมาแล้ว ฮะมะละฮุมอะลาอันซะฟะกูดิมาอะฮุม มันทำให้พวกเขาต้องหลั่งเลือดกัน วัสตะฮัลลูมาฮาริมาฮุม และพวกเขา เห็นสิ่งที่ต้องห้าม กลายเป็นสิ่งที่อนุมัติ รอวาฮูมุสลิม บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ ครับเรามาดูความหมายของอายะห์อัลกุรอานและก็ หะดีษตรงนี้นะครับที่เราได้ให้หัวข้อว่าห้ามตระหนี่ถี่เหนียวซึ่งบอกไปแล้วมันเป็นซิฟะห์ที่เป็นมัซมูมะห์เป็นลักษณะที่ ได้รับการตำหนิ ไม่มีใครยกย่องนะครับสำหรับ ยกย่องคนที่เขาตระหนี่ถี่เหนียว คนที่ขี้งกคนที่ไม่ยอมจ่ายโดยเฉพาะบอกไว้แล้วสิ่งที่จะเป็นจะต้องจ่าย และถ้าเป็นสิ่งที่จะต้องจ่ายที่เอาศาสนากำหนดนะก็มีบทลงโทษอย่างเช่นนะครับเรื่องของ ซะกาตที่ต้องจ่ายเป็นบอกว่าอัซซะกาตุนมัฟรูดะจะต้องจ่ายและเรื่องของซะกาตนั้นถือว่าเป็นรุกนอิสลามหนึ่งในอาร์กานอิสลามเนี่ยก็คืออะไรครับวะอิตาอิซซะกาคือการจ่ายซะกาตนะครับ อายะห์กุรอานที่เราได้นำเสนอที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ส่วนคนที่ตระหนี่และถือว่าพอเพียงแล้วเนี่ย นะครับนักวิชาการเราดูความหมายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับในเรื่องของคำว่าอัลบุคล คำว่าอัลบุคล บาเคน บาคีลเนี่ยภาษาบ้านๆหรือว่าบ้านเราเนี่ยก็พูดบาเคน เขาบอกว่าอัลบุคลุมะรูฟ เขาว่าบุคลเป็นที่ทราบกัน นะครับเป็นที่ทราบ วะชะฮุอับลากุมินัลบุคลิ ลิอันนะฮูยับคอลุมาอินดะฮูวะยัตลุบุมาลัยซะละ อันนี้ก็นักวิชาการบางท่านนี่ก็แยกเหมือนกันระหว่างเขาบางคนบอกบาคีลหรือบาเคนเนี่ย กับอัชชุฮนี่ มันแตกต่างไงซึ่งถ้าเรียนภาษาอาหรับนี่ก็ บาเคนนี่ก็ขี้เหนียวอัชชุฮนี่ก็ตานีทีเหนียวก็แปลอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ารายละเอียดนักวิชาการบางท่านบอกว่า บาคีลนี่ก็คือไม่ยอมจ่ายบาคีลเนี่ยนะไม่ยอมจ่าย ไม่ยอมออกหนืดก็กินตืดอะไรต่างๆหนืด ไม่อยากออกไม่จ่ายไม่ออกไป ส่วนวะชุฮุอับลากุมินัลบุคลแต่ว่าเขาว่าชุฮนี่ความหมายนี่มันลึกกว่านะ มันมีความหมายที่ลึกกว่าคำว่าบาคีน เพราะอะไรครับเพราะว่า บาคีนนี่ก็คือไม่ยอมจ่ายก็อย่างที่บอกไปว่า คำว่าชุฮนี่บาคีนนี่คือไม่ยอมจ่ายแต่อัชชุฮนี่ก็คือนอกจากไม่ยอมจ่ายแล้วนะ คือไม่ออกแล้วหนืดตืดไม่ยอมจ่าย นอกจากอันนี้แล้วเนี่ยวายตุลุบุมาไลซะละแล้วก็แสวงหาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ของเขาด้วยก็คือว่า ไอ้ที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จ่าย แล้วก็อยากจะได้มาอีกโอ้อันนี้มันหนักมันเหมือนว่าซ้ำอะซ้อนหนักไปอีกว่า บาเคสนี่ก็คือไม่จ่ายนั่นแหละ แต่อัชชูฮุนี่ไม่จ่ายแล้วนะ ก็ยังจะเอามาอีกโดยเฉพาะเอาแบบไม่สน ยังไงอะครับมีอยู่แล้วใช่ไหมไม่จ่ายไม่บริจาค ขณะเดียวกันนี่อะไรที่จะให้ได้มาเนี่ยก็จะเอาฮาลาลฮารอมไม่สนอันนี้ยิ่งอันตรายนะครับเพราะบางคนนี่ก็จะเอา นี่เนี่ยชุฮเลยเนี่ยชุฮจริงๆเนี่ยนักการเมืองบางท่าน ก็อาจจะมีคนอื่นด้วยนะครับ อาจจะไม่ใช่นักการเมืองแต่เรายก ตรงเนี้ยเพื่ออะไรให้เห็นภาพหน่อยว่ามันเป็นสังคมและเป็นที่แพร่หลายเป็นที่รู้จัก และก็นักการเมืองบางท่านนะครับอันนี้เราบอกบางท่าน นะครับนักการเมืองบางท่านบางท่านหรือบางคนเนี่ย นะครับไอ้ที่มีอยู่ก็อ่านแหละเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ใช่ไหมครับขณะเดียวกันนี่อะไรที่จะให้ได้ไหนๆเข้ามาแล้วมีตำแหน่งมียศแล้ว ก็อะไรครับเอาตำแหน่งของตัวเองนี่เรียกว่าแสวงหาผลประโยชน์โดยใช้ตำแหน่ง นะครับพอเรามีตำแหน่งก็เข้ามาตรงนู้นตรงนี้บางทีทำธุรกิจก็ผิดเพราะอะไร มีตำแหน่งอยู่ไม่มีใครกล้ามายุ่งอย่างเงี้ย นะครับหรือว่าเข้าไปมีโครงการ เป็นโปรเจกต์เป็นเมกะโปรเจกต์โอ้โหเป็นหลายพันล้านเป็นหมื่นล้านนี่เข้าไปเนี่ย ใช้อะไรช่องอะไรต่างๆที่จะหาผลประโยชน์บางทีโครงการหนึ่งเนี่ยได้หลายร้อยล้าน ได้หลายร้อยล้านโอ้โห นะถ้าร้อยล้านนี่ <laughs> เราอยู่กันในดุนยาเนี่ยบางคนบอกว่าไม่ต้องเป็นล้านหรอก ขอแค่หลักหมื่นหรือหลักแสนนี่ในดุนยานี่จะแบบว่าจะมีเป็นแสนเนี่ย บางคนบอกว่าเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดหลักหมื่นหลักแสนติดลบอยู่เลย ในชีวิตเนี่ยแต่ละเดือนนี่ชักหน้าไม่ถึงหลังนี่จะต้องยืมอยู่เลยเป็นหนี้เป็นสินอยู่เลย แต่นั่นอะไรครับเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้าน เนี่ย น่าจะอะไรครับมีอยู่แล้วไม่มี นะมีอยู่แล้ว แต่ว่าอะไรครับเอาอีกจะฮาลาลฮารอมไม่สน โอ้โหโดยเฉพาะไปกินทรัพย์สินของคนอื่นเนี่ยบินบาตินอย่างที่บอกโดยอาธรรมโดยไม่ถูกต้อง อันนี้ยิ่งหนักยิ่งอันตรายแล้วก็ได้รับการลงโทษได้โดยเฉพาะในอาคิเราะห์ นะครับอันนี้มันไปกินทรัพย์สินคนอื่นเนี่ยอะไรมันไม่ใช่เป็นฮักกุลลอฮ์เพียงอย่างเดียวนะสิทธิของอัลลอฮ์อย่างเดียวแต่เป็นฮักกุลอาลามีของคนอื่นด้วยไง ไปโกงที่ดินเขา ไม่มีอยู่แล้วนี่ก็รวยแล้วไม่ ขออีกสักหน่อยหนึ่งเพราะอีกสักหน่อยหนึ่งเนี่ยมันก็ได้เป็นล้าน2 ล้าน3 ล้านนี่ก็เอา โดยที่อะไรครับซอเลมโกงเขาเนี่ยที่พูดหะดีษเนี่ยซอเลม นะนบีว่าให้กลัวการซอเลมการอาธรรม ฉะนั้นตรงนี้นะครับในจารย์ท่านก็แยกว่าบะเคสนี่ก็คืออะไร ตาหนีและไม่ยอมจ่ายแต่ชุฮนี่ก็คืออะไรครับนอกจากไม่จ่ายแล้วนะ เอาด้วยโดยเฉพาะเอาแบบอะไรครับเอาแบบไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมเอามาฉันจะเอาอย่างเดียวจะฮาลาลฮารอมเนี่ยไม่สน ที่คำดำรัสของอัลเลาะห์ตะอาลาที่บอกว่าส่วนคนที่บะคีเนี่ยหมายถึงอะไรครับไม่ยอมจ่ายในเรื่องของความดี นะครับ แล้วก็วัสตังนาที่บอกพอเพียงเนี่ยหมายถึงบิดดุนยาอานินอาคิเราะห์ก็คือเอาแต่ดุนยานี่ ถ้าคนเอาแต่ดุนยานี่ โดยเฉพาะไม่มีความเชื่อในอาคิเราะห์นี่ อันนี้แสดงว่าเอาอย่างเดียว ภาษาของเรานี่เอาแหลกไม่สน อย่างเงี้ย เนี่ยคือว่าอะไรพอแล้วในดุนยาเพราะอะไรมันไม่ได้คิดถึงอาคิเราะห์ถ้าคนที่รู้ว่ามีอาคิเราะห์ คิดถึงอาคิเราะห์บางเรานี่เชื่อไหมเชื่อว่ามีอาคิเราะห์แต่ทำบางสิ่งบางอย่างเหมือนอะไรครับลืมไปเนี่ยลืมไปเฮ้ยเราต้องถูกสอบสวนในเวลาอาคิเราะห์เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้หมายถึงว่าความเชื่อนะมีอยู่ หลักอะกีดะห์ต้องมีต้องพบกับอัลลอฮ์มีวันอาคิเราะห์แน่นอน แต่อะไรครับไอการเพลินกับดุนยาเนี่ยบางทีเฮ้ย เมื่อรู้ว่ามีอาคิเราะห์คุณต้องกลัวนะแต่ทำไมคุณทำเนี่ยอาจจะเพลินไปหลงไปกับดุนยาตรงเนี้ยแล้วคนที่ไม่เชื่อละอาคิเราะห์เลยแหละครับ ไม่เอาอาคิเราะห์เลยไม่เชื่อเลยอย่างเนี้ย ก็เต็มที่กับดุนยาเพราะอะไรไม่ได้เชื่อในเรื่องของการที่จะต้องมีการสอบสวนมีอีกโลกหนึ่งนะอาคิเราะห์นี่โลกสุดท้ายนี่มีการสอบสวน ฉะนั้นจากตรงนี้อะไรครับ ที่เขาพอเพียงแล้วก็คือเอาดุนยาไม่เอาอาคิเราะห์ แล้วก็ปฏิเสธความดีนี่ก็คืออะไรบินยาซาอิฟิดดาริลอาคิเราะห์ปฏิเสธการตอบแทนในวันอาคิเราะห์ฮุสนาเนี่ยดีเนี่ย นะก็คือปฏิเสธดีความดีอัลฮุสนาสิ่งที่ดีนี้ก็คืออะไรปฏิเสธการตอบแทนในวันอาคิเราะห์ เพราะถ้าคนเชื่อ ว่ามีการสอบสวนมีการตอบแทนนี่จะกล้าไหมเพราะบทลงโทษวันอาคิเราะห์นี่อัชัดดุวะอับกอมันหนักหนากว่าและมันก็ ยืนยาวไปตลอดอย่างเงี้ย โอ้มันเป็นสิ่งที่จะต้องกลัวต้องระวัง และที่อัลเลาะห์บอกว่าและเราก็จะให้เขาสะดวกในเรื่องของการได้รับความยากลำบากบางคนก็บอกว่าเนี่ยที่ความหมายที่บอกว่าเราจะให้เขาได้รับความยากลำบากอย่างง่ายดายหมายถึงว่าเราเนี่ยจะให้เขาเนี่ยประสบกับความ ยากลำบาก นะครับ อะไรมีแต่ทางที่มันเป็นสู่ความชั่วสิ่งที่ไม่ดี วะฮียลิตอริกิชัรนะครับวะฮียอัลอามาลุอัสซัยยะตุอัลมุญิบะตุลินนาร นะครับก็คือเป็นให้เขาอะไรอยู่กับความชั่วอยู่ความผิด นะครับอยู่กับสิ่งอามันหรือการปฏิบัติที่เป็นความชั่วเป็นความผิดที่มันจะนำไปสู่นรกวะนียาซุบิลละห์ คนที่อะไรครับ เอาแต่เรื่องของดุนยาบาเคนไม่ยอมจ่ายนะเอาแต่ดุนยาไม่สนอาคิเราะห์เอาแต่ดุนยาอย่างนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้นั่นแหละเขาอยากจะอยู่กับความชั่วอยู่กับดอกเบี้ยอยู่กับการกินทรัพย์สินโดยอาธรรมอยู่กับการซอลิม ถ้าอัลลอฮฺปล่อยแล้วนะ ไอ้การงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยบาปใหญ่เนี่ยกินดอกเบี้ยอยู่การอาธรรมนะครับอะไรต่างๆซอลิมคนอื่นเนี่ย ไปวันอาคิเราะห์นี่มันถูกลงโทษมันหนักไง เนี่ยนะครับต้องขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ให้พ้นจากสภาพอันเนี้ยถ้าอัลลอฮฺปล่อยแล้วก็ให้เขาอยู่กับหนทางที่นำไปสู่นรกนี่ มันคือความขาดทุนแน่นอนนะครับถ้าอัลลอฮฺปล่อยแล้วไม่ไว้ใจเราหรือไม่ให้เรากลับมานี่เนื่องจากเราเลือกที่จะ เอาหนทางที่ไม่ดีตรงนี้ นะครับและอัลลอฮฺบอกว่าทรัพย์สินของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะ ยังประโยชน์เขาได้เลยไม่สามารถช่วยเขาได้ เมื่ออะไรเขาเสียชีวิตแล้วก็ต้องถูกโยนลงไปในไฟนรก นี่ก็เป็นการเตือนเป็นการสำทับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับกับคนที่ไม่ยอมจ่าย เป็นหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือสิ่งที่เขาจะเป็นต้องจ่ายนั่นแหละก็ถือเป็นบทบัญญัติเป็นคำสั่งที่มาจากอัลลอฮฺและรอซูลใครจะต้องจ่ายเราจะต้องจ่ายให้ใครซะกาต จ่ายซะกาตให้กับครอบครัวให้กับผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลการ ปกครองของเราอย่างนี้ อะไรที่เป็นวาญิบเป็นฟัรดุอันนี้เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษเพราะอะไรเป็นหน้าที่เป็นความจำเป็นส่วนที่เป็นมุสตะฮับส่งเสริมเรามีความสามารถมีโอกาสพยายามที่จะบริจาคพยายามที่จะช่วยตรงนี้นะครับ และอีกอายะหนึ่ง ในซูเราะห์อัตตะกอบุนอายะที่16ก็เป็นส่วนหนึ่งของอายะที่16ในซูเราะห์อัตตะกอบุนเนี่ย นะครับที่อัลลอฮ์บอกว่าและใครที่ถูกปกป้องให้พ้นจากความตระหนี่แห่งจิตใจของเขาเนี่ยอัลลอฮ์บอกฟะอูลาอิกะฮุมมุฟลิฮูนฟะอูลาอิกะฮุมมุฟลิฮูนพวกเขาทั้งหลายนี้เป็นผู้ได้รับชัยชนะฟาละห์ ได้รับชัยชนะประสบความสำเร็จ นะครับ บางการตัฟซีรบางการอธิบายจากอายะนี้นี่ก็เป็นการอธิบายที่ดีมากนะครับ ก็คือมีการอธิบาย เพราะว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้พวกเขา ได้ บอกให้พวกเขารู้ว่าการที่ไม่บริจาคไปเนี่ย มันเป็นผลมาจากความ อันนะอาดามันอินฟากินาติจุนอันชุฮินนัฟส์การที่ไม่บริจาคเนี่ย มันเกิดจาก การที่หัวใจนั้น มันตระหนี่ไง ชุฮุนนัฟส์ ใจมันขี้เหนียวมันไม่ยอมจ่ายทำไมการที่ไม่จ่ายอ่ะเนื่องจากหัวใจมันตระหนี่ตรงนี้มันก็เลยไม่ออกไง เพราะใจมันไม่อยากจ่ายไม่อยากจ่ายมือมันก็ไม่ขยับ เท้ามันก็ไม่ขยับที่จะเดินไปสู่การบริจาคไปในฟีซาบิลิลละห์ในหนทางของอัลลอฮ์ และเช่นเดียวกันนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้การที่มีหัวใจที่มันตระหนี่มันถี่เหนียวมันไม่ยอมจ่ายเนี่ยและอย่างที่บอกไปเขาว่าชั่วที่นักวิชาการบางท่านอธิบายคืออะไรครับ เอามาด้วยเอาเลยไม่จ่ายแล้วก็เอาอีกแม้ว่าจะไม่ถูกก็ตามแม้ว่าจะแบบผิดก็ตามก็ขอให้ได้มาสะสมเพิ่มเติมที่มีอยู่จากที่ไม่จ่ายเนี่ย นั่นอะไรนี่ถือเป็นโรคครับ นะครับถือว่าเป็นโรค ฉะนั้นใครที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องเขา ว่าไม่ยุกอชุฮะนัฟซิฮิใครที่ถูกปกป้องจากการตระหนี่ถี่เหนียวตรงนี้นั่นถามว่าความตระหนี่ถี่เหนียวมันเป็นโรคแห่งหัวใจ อันนี้คือโรคดังนั้นเราต้องอะไรครับขอความช่วยเหลือมันเป็นโรคแล้วถามว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อมันอยู่ในหัวใจเราทำไงครับแน่นอนครับเราต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์เราต้องนึกถึงอัลลอฮ์ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพราะอะไรนี่มันคือเรื่องหัวใจ หัวใจของบานีอาดัมของมนุษย์นั้นอยู่อะไรครับระหว่างสองนิ้วของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายุกอลลิบุกัยฟะยาชะอัลลอฮ์จะพลิกตามที่พระองค์ทรงประสงค์ นั้นนี่มันคือความตระหนี่การไม่อยากจ่าย การหวงแหนที่มีอยู่เนี่ยไม่อยากจ่ายออกไป เป็นไงครับมันก็ถือว่าเป็นโรคฉะนั้น ถามว่าเราจะทำก็ต้องขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เราเป็นคนที่บริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์เป็นคนที่ เสียสละไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านั้นทำไงด้วยครับขอดุอาแล้วเนี่ยแล้วค่อยๆแน่นอนนะครับคือคนที่ขี้เหนียวเลยนี่จะและบริจาคตูมเลยเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยคงจะหายากนะถ้ามีนี่ก็คงจะหายากมากแต่ทำไงครับเขาบอกว่า บินอินฟากิกอลีลันกอลีลันค่อยๆบริจาคไปทีละน้อย จนกระทั่งโรคนี้ฮัตตายะฮซุลุชิฟามินมรดิชุฮ นะครับอัลลซีฮุวอัลบุคลุมะอัลฮิรซิชชะดีดอะลาญัมอิลมาล เนี่ยทำไงก็บริจาคไปสิครับค่อยๆออก100 200เนี่ยขจัดและค่อยๆค่อยๆรักษาโรคแห่งการขี้เหนียวและบริจาคไปทีน้อยทีน้อยจนกระทั่งมันหาย โรคนี้หายจากโรคอันนี้ นะครับก็แสดงว่าเนี่ยเราเยียวยาได้ระดับหนึ่งแล้วก็คือที่เราจะบริจาคไป นั้นจากตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นการตัฟซีรที่ให้ความหมายตรงนี้ดีมากเลยนะครับเนี่ยฉะนั้นใครที่ได้รับการปกป้องจากความตระหนี่แห่งจิตใจของเขาแล้วอันนี้คือผู้ที่ได้รับชัยชนะ และหะดีษนะครับที่เราได้นำเสนอไป นะครับหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าให้ระวังการซอเลมการอาธรรมเพราะมันจะคือความมืดการซอเลมอาธรรมคนอื่นเนี่ยมันจะคือความมืดในวันกิยามะห์แล้วจากนั้นท่านบอกว่าคือมืดจริงๆเลยก็คือมองไม่เห็นเนี่ยมองไม่เห็นมันเป็นมืดเลย และแสงสว่างก็จะมีกับผู้ศรัทธา แสงสว่างจะมีกับผู้ศรัทธาส่วนคนที่ซอเลมเนี่ยเป็นซุลูมาตเป็นความมืดเลยน้องจารย์บอกว่าเป็นการมืดมองไม่เห็นจริงๆ หรือนะครับบางท่านก็หมายว่าอธิบายหมายถึง อะไรมันถึงชะดาอิดความยากลำบากความลำบากที่นะครับหรือว่าการอาซาบในวันอาคิเราะห์ ก็มีการอธิบายก็ถือว่าเป็นการฆ่าโทษทั้งนั้นนะครับเป็นโทษที่จะได้รับกับคนคนนั้น และนบีบอกว่าให้กลัว การขี้เหนียวเพราะการขี้เหนียวนั้นมันทำลายคนที่ มาก่อนพวกท่านทั้งหลายแล้ว นะครับมันทำให้พวกเขานั้นต้องหลั่งเลือดกันและพวกเขานั้นเอา วัสตะฮัลลูมาฮาริมะฮุมนะสิ่งที่มันฮารอมนี่เขาพยายามทำพยายามเปลี่ยนพยายามเลี่ยงให้มันเป็นสิ่งที่ฮาลาล ยังไงอะครับ ที่อย่างเช่นคนในอดีตหรืออาจจะมีในปัจจุบันบางคน ที่อะไรครับเมื่ออัลลอฮ์ห้ามอันนี้แล้วเนี่ยหน้าที่ของมุสลิมนี่สามีนาวาตอนะได้ยินแล้วน้อมปฏิบัติแล้วแต่บางคนเนี่ยอะไรครับได้ยินแล้วแต่พยายามหาทางเลี่ยงพยายามหาช่อง เช่นคนในอดีต เรื่องบอกไปแล้วปัจจุบันอาจจะมี ก็มีอยู่นะครับอันนี้พี่น้องก็สามารถสัมผัสได้ยังไงอ่ะอัลลอฮ์ห้ามใช่ปะอย่างเช่นในอดีตเนี่ย อัลลอฮ์ห้ามพวกเขานั้นเรื่องของชูฮูมเรื่องของไขมันห้าม เขาทำไงเขาก็เอาไปละลายใช้ความร้อนละลายและก็เอาไปขาย อะไรกินทรัพย์ตรงนี้ ห้ามกินไขมันตรงนี้ใช่ไหมถูกอัลลอฮ์ห้ามตรงนี้เขาก็เอาไปละลายพอละลายแล้วทำไงก็ไปขายสิแล้วก็เอาทรัพย์สินตรงนี้มาเห็นไหมครับนี่เลี่ยง หรือที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามจับปลาในวันซะบะโตวันเสาร์ อัลลอฮ์ห้ามใช่ไหมเขาก็เลยวางกับดัก ขุดหลุมอะไรต่างๆที่จะดักปลาในวันศุกร์ เพราะปลามันจะมาในวันเสาร์อัลลอฮ์ห้ามวันเสาร์เราทดสอบ วันศุกร์ก็ทำกับดัก วันเสาร์ห้ามใช่ไหมอ้าวเวลาปลามาวันเสาร์เราไม่ได้จับแล้วไปเอาทีนึงเราก็ไปเอาปลาวันอาทิตย์ ดักวันศุกร์ วันเสาร์ปลามาปลาเข้ามาในหลุมในอะไรที่ขุดไว้กับดักอะไรต่างๆแล้วก็วันเสาร์เอาว่าเขาบอกเราไม่ได้เอาเราไม่ได้จับวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์เนี่ยเขาก็คอยมาเอาปลาไป นี่อะไรครับคือการเลี่ยงคือการใช้เล่ห์เหลี่ยมในศาสนานี่ฉะนั้น ห้ามทำอย่างนี้นะครับเมื่ออัลลอฮ์ห้ามเนี่ยเราก็ ยุตินะครับเมื่ออัลลอฮ์ห้ามเนี่ยเราก็ไม่ฝ่าฝืนแล้วก็ไม่หาช่องไม่พยายามใช้เล่ห์เหลี่ยมกับศาสนาซามิอะนาวะตอนะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหะดีษบทหนึ่งที่ห้ามแล้วก็อายะห์กุรอานที่ได้นำเสนอไว้ด้วยก็คือเรื่องของ ความตระหนี่นะครับให้เราออกห่างตรงนี้ โดยเฉพาะคนที่มีความตระหนี่อยู่ก็ให้รักษาโรคนี้นะครับด้วยการบริจาคไปทีเล็กทีน้อยแหละมันจะช่วยรักษาเยียวยาตรงนี้ได้นะครับครับเวลารายการวันหะดีษก็หมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์พบกันในครั้งหน้านะครับก็จะมีหัวข้อต่อไปนะครับในครั้งหน้าอินชาอัลลอฮ์พี่น้องก็ติดตามนะครับกับหัวข้อ เห็นแก่ผู้อื่นนะครับเป็นอย่างไรนั้นก็จะได้นำเสนอหะดีษนะครับแล้วก็สิ่งที่จะพี่น้องจะได้รับประโยชน์ได้รับความรู้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตของเราวันนี้จากลาด้วยลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في شوق له ألق. مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في.